เก็บเอาผักหนอกนี่เนาะ นี่ ผักหนอกงามๆ สบายดีทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสอง Channel. คลิปนี้บ่าวสองสิมาเก็บผักหนอก เก็บผักหนอกอยู่สวนหมากถั่ว อยู่ใต้กกหมากถั่วเนาะ บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลง แล้วก็บ่าวสองมาเก็บผักหนอกอยู่สวนหมากถั่ว ว่าผักหนอกมันสิมีหรือบ่เนาะ อยู่ตามในสวนหมากถั่วนี่ อยู่ก้องหมากถั่วนี่มีแต่หญ้าเนาะ หญ้าค่อนข้างงาม แล้วก็ผักหนอกก็งามไปพร้อมกันเนาะ ไปทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเฮาไปเก็บผักหนอกนำกันเลยทุกคน ไป บรรยากาศยามแลงเด้อทุกคน เพราะว่าบ่าวสองได้เก็บไปก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ ได้เคิ่ง ได้หน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปทุกคน ไปชมไปเบิ่งผักหนอกกันเลยเนาะ บ่าวสองได้เก็บหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิเก็บผักหนอกเพิ่มอีกตื่มหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ายังมีอยู่ บ่าวสองเก็บไปก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่งเนาะ ก็ได้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวอีกตื่มหน่อยหนึ่ง บ่าวสองสิเก็บเพิ่มอีกเนาะ เพิ่มให้มันได้หลาย ได้หลายขึ้นมาจักเล็กจักน้อยก็ค่อยพอเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวสองเก็บยังบ่ทันได้พอเทื่อเนาะ นี่ทุกคน หน้าตาของผักหนอกเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวสองสิทำการเก็บเอาอยู่บ่อนนี้เลยเนาะ เก็บเอาผักหนอกนี่เนาะ นี่ ผักหนอกงามๆ ผักหนอกงามๆ เลยทุกคน นี่ อยู่ฝั่งนี้ก็มี ผักหนอกเด้อ ผักหนอก บ่าวสองเป็นตากล้อง เป็นตากล้องเองเลย จัดการเอาเองเลยเนาะทุกคนเนาะ มาเก็บผักหนอกกันเลย เก็บผักหนอกยามแลง เก็บผักหนอกบรรยากาศยามแลงๆ โอ้ งามๆ นี่ทุกคน งามบ่งามก็ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็พอส่ำ ก็พองามอยู่เนาะนี่ พอเก็บอยู่นี่ แต่ว่าใส่เอาหญ้าออกก่อน มันมีทั้งหญ้า มีทั้งผักหนอก สลับปะปนกัน ดินก็มีความชุ่มฉ่ำดีเนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวสองหดน้ำหมากถั่ว หดน้ำหมากถั่วแต่มื้อวาน ดินก็เลยชุ่มฉ่ำ แล้วก็มื้อนี้นี่อดบ่ได้ก็เลยมาเก็บผักหนอกเนาะทุกคน นี่พอได้อยู่ผักหนอกนี่เนาะทุกคนเนาะ ผักหนอก ผักหนอก ได้หน่อยหนึ่งแล้วเนาะ อยากเก็บผักหนอกให้ทุกคนได้ชมกันเนาะทุกคนเนาะ งามๆ ทุกคนนี่ผักหนอก เก็บกันเลย มา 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 ทุกคน มาเก็บผักหนอกนำบ่าวสอง ตามสภาพอากาศตอนแลงเด้อ ตอนแลง โอ้ ถอนออกมาก็ได้เนาะนี่เนาะ หดน้ำหมากถั่วมื้อวานก็เลยดินอ่อน ดินชุ่มดี ผักหนอก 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 โอ้ มีทั้งหมากหินเนาะ หมากหินก็หลายทุกคน นี่ ใส่มีดเอาเนาะทุกคนนี่ ใส่มีด ถ้าบ่ใส่มีดนี่บ่ซ่างเอาเนาะ หลกก็บ่ได้เนาะ หลกย้านมันสิขาดเนาะ บ่าวสองก็เลยเอามีดเนาะ เอามีดแทงเข้าดินแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มงัดขึ้นมาเนาะ ใช้วิถีชีวิตแบบสไตล์บ้านๆ เนาะ แบบวิถีชีวิตบ้านๆ ใช้วิธีแบบเก็บผักหนอก แบบวิธีง่ายๆ โอ้ ได้ทั้งหญ้าพร้อม โอ้ ใบงามๆ นี่ทุกคนนี่ ใบงามๆ เนาะ เก็บอีก โอ้ เอามาซุบกินยามมื้อแลงนี่เนาะทุกคน นี่ ผักหนอก ผักหนอกเด้อ ผักหนอก ท่านผู้ชม เอาทั้งฮากเลย บ่าวสองสิเอาทั้งฮาก แล้วก็ล้างทั้งฮาก แล้วก็กินทั้งฮากเลยเนาะ นี่ทุกคน <laughs> ผักหนอก ผักหนอกทุกคน ไป อยู่แถวนี้นี่หมดแล้วเนาะ มาเก็บต่อกันเลยทุกคน โอ้ ลับกล้องเนาะ ลับ นี่ นี่เห็นบ่ทุกคน ผักหนอก นี่เนาะ เพราะว่าบ่าวสองได้จ่งไว้หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มาถ่ายเก็บผักหนอกให้ทุกคนได้ชมกัน ถ้าถ่ายแต่เบื้องต้น ถ่ายแต่เบื้องต้นก็ถือว่ามันอาจสิดนหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็บ่าวสองย้านคลิปมันสิยาว ก็เลยมาเก็บเอาคร่าวๆ แบบนี้เนาะ เพราะว่าน้องชายก็ดังไฟก่อไฟเนาะ บอกน้องชายดังไฟก่อไฟแล้วตั้งหม้อไว้ถ่าเนาะ เพื่อสิเป็นการ เฮาก็สิแบบทำการนึ่งผักก่อน นึ่งผักให้มันสุกก่อน แล้วค่อยมาซุบยามกิน เก็บไปต่อเลยทุกคน นี่ต้นหมากถั่ว โอ้ นี่ผักหยังน้อนี่เนาะ โอ้ ผักอีตู่ ผักอีตู่ นี่ ผักอีตู่เด้อนี่เด้อ ผักอีตู่ บ่าวสองบ่ได้ปลูกเนาะ มันออกเองเนาะ ออกไปมาตามหญ้า ตามดินเนาะ ดินที่ปูกหมากถั่วนี่มันออกมาเองเนาะ โอ้ อยู่นี่กกหนึ่ง ผักหนอก เอ้ย ถอนเลยทุกคน โอ้ ผักหนอกกำลังอ่อน อ่อนก็เอาเนาะ นี่ๆๆ อยู่นี่ต้นหนึ่ง เก็บแบบง่ายๆ เลยทุกคน เก็บแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ วิถีชีวิตของบ้านนอกบ้านนา หากินแบบง่ายๆ เรียบง่ายเนาะ เก็บพืชผักกิน เก็บพืชผักกินเนาะ นี่ โอ้ย ทีแรกบ่าวสองเอามีดเนาะ บ่ทันใจเนาะ บ่าวสองบ่ทันใจเนาะ เอามีดมาจิ้มเอาก็ ที่ว่าบ่ทันใจแล้วก็บ่ดีต่อใจเนาะ ก็เลยถอนเอาดีกว่า นี่ ถอนเอา ถอนออกมา นี่ ส่ำนี้ก็ได้แล้วผักหนอกเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ นี่ทุกคน ผักหนอก โอ้ ขาดเฉย บ่ได้ อ่ะ เก็บไปต่อ เก็บต่อไป นี่ทุกคน นี่ บ่าวสองเอามีดจิ้มเอาเนาะ นี่ เพราะว่าเป็นตากล้องแด่เนาะ กล้องก็ดีจับแด่ ผักหนอกก็ดีเอา มันค่อนข้างมีความยุ่งยากหน้อยหนึ่งเนาะ นี่ทุกคน โอ้ ผักหนอก โอเค ได้แล้วบัดนี้นะ นี่ ก็พอได้อยู่เนาะ ได้ประมาณส่ำนี้ทุกคน ได้หลายกว่าเก่า ได้หลายกว่าเดิมเนาะ ตอนทีแรกนี่ได้น้อยหนึ่ง นี่ ผักหนอกงามๆ สดๆ เลยผักหนอก เก็บอยู่ในสวนหมากถั่วเนาะ งามๆ ทั้งนั้นเลย ผักหนอกก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เอ้า คันถ้าผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ บ่าวสองฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel แด่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวสองลาทุกคนไปก่อน ขอบุญขอบคุณที่ติดตามรับชม เอาไว้พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้บ่าวสอง Channel สบายดี บ๊ายบาย